You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
โอเคนะครับอ่ะแล้วเรามาถึง ICT กันนะครับสวัสดีครับพี่พิสุทธิ์
ครับสวัสดีครับได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ
นาได้ยินครับผมอ่ะพี่พิสุทธิ์เชิญเลยครับ ICT
โอเค ครับ ครั้งนี้เราช้าไปหน่อยช้าเหมือนกันนะในการออกพรีวิวนะครับแต่ไม่เป็นไรมาช้าดีกว่าไม่มานะครับก็ตั้งแต่เมื่อวานเราก็มีทั้งหมด5ตัวนะครับที่ออกมาคือ ADVANC นะครับ DTAC TRUE นะครับ Thaicom แล้วก็ InTouch นะครับสิ่งที่ผมว่าน่าสังเกตที่สุดสำหรับรอบนี้นะก็คือมีการเลื่อนวันประกาศงบ นะครับผมคิดว่าเกิดจะเป็น last minute นะครับของกลุ่ม InTouch นะครับจากเดิมที่เขา InTouch จะประกาศเรียงไทยคมวันที่ 10 พฤษภา Advance วันที่
อืม
11 และ InTouch วันที่ 10 14อะไรประมาณนี้นะครับ ปรากฏว่าเลื่อนมาออกกันปลายเดือนเมษากันหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ ฝากติดตามดูด้วยแล้วกันว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ หรือผมอาจจะคิดมากไปเองนะครับ โอเค
อาจจะมีอะไรเร่งประกาศก่อนใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้ก็ตามนิสัยของเรานะครับ พวกโบรกเกอร์เราก็จะได้กลิ่นอะไรนิดนึงเราก็จะรู้สึกตั้งข้อสังเกตขึ้นมาทันทีนะครับแต่ไม่เป็นไรเราก็อย่าไปคาดการณ์อะไรเยอะนะครับ แค่รู้ว่ามันอะไรต่อจากนี้ไปกำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับผมพูดรวมๆก่อนแล้วกันนะครับ
โอเค
จากที่ออกมา 5 ตัว เดี๋ยวเราจะออกมาอีก 3 ตัวนะครับ
อืม
แต่ผมว่าภาพไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ผมว่า
ครับ
กลุ่มสื่อสารโดยรวมก็ต้องยอมรับว่าได้รับผลกระทบนะครับ จากเรื่องของเศรษฐกิจนะครับจากเรื่องของการปิดประเทศนะครับ เพราะว่าแม้ว่ารายได้ 95% จะมาจากในประเทศ แต่รายได้ 5% 4-5% ที่มาจากต่างประเทศหมายว่านักท่องเที่ยวทั้งเดินทางเข้าเดินทางออกเนี่ยมันก็ทำให้การเปรียบเทียบกับช่วงก่อนโควิดไตรมาส 1 ปีที่แล้วเนี่ยยังถือว่าคาบเกี่ยวนะครับยังไม่ได้ปิดเมืองดังนั้นเนี่ยการเปรียบเทียบปีต่อปีเนี่ยโหมัน ดูอะไรไม่ออกนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็คือตัวก็ดูเหมือนชะงักงันนะเพราะว่าถ้าจำได้ไตรมาส 1เราเจอเวฟ2นะครับไตรมาส 2เรากำลังจะเจอเวฟ3ดังนั้นเนี่ยผมพูดได้เลยว่าภาพของกำลังซื้อของคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนชั้นกลางชั้นล่างเนี่ย มีปัญหานะครับซึ่งนั่นก็คือตัวรายได้ของกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาด้วยเช่นกันนะครับก็คือมันคงไม่ได้เลวร้ายบางธุรกิจบริการที่รายได้หายไปเลย ปัญหาของ telco คือรายได้ไม่โตขณะที่ค่าใช้จ่ายมีทยอยเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ roll out 5G เรื่องของการจ่ายค่าใบอนุญาตนะครับค่าเสื่อมที่ต้องตัดมา มันก็จะทำให้กดดันเรื่องของกำไร ดังนั้นเนี่ยผมพูดภาพรวมๆเลยว่าไตรมาส 1 ไตรมาส 2และอาจจะรวมถึงไตรมาส 3 ปีนี้เนี่ยคาดหวังอะไรไม่ได้เลยกับงบของกลุ่มสื่อสารนะครับซึ่งมันก็สะท้อนมาที่ในราคาหุ้นระดับหนึ่งนะว่าราคาหุ้นมันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือโดยภาพรวมเนี่ยค่อนข้าง underperform เมื่อเทียบกับตลาดหมายความว่าเราเอาเงินไปลงใน sector อื่นหรือหุ้นอื่นเนี่ยได้เงินมากกว่านะครับแล้วก็หุ้นก็ยังอยู่ในระดับต่ำกว่าก่อนโควิดถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับยกเว้นบางตัวที่มันมี เรื่องราวพิเศษเข้ามานั่นคือภาพใหญ่ที่จะเจาะนะครับที่จะเล่าให้ฟังส่วนมาดูภาพย่อยนะครับว่าในไตรมาสหนึ่งที่จะประกาศออกมาเนี่ยตัวที่เราคิดว่าจะแย่น้อยที่สุดแล้วกันเพราะมันแย่หมดนะครับในความเห็นของเราตัวที่แย่น้อยที่สุดเนี่ยเราเชื่อว่ายังเป็น Advance นะครับเหตุผลก็คือ Advance เนี่ยเราเริ่มเห็นรายได้เราคาดว่าจะเห็นรายได้ฟื้นตัวขึ้นจากไตรมาสก่อน
2%
ก็
กำไร
ยังดีนะยังดีนะ อย่าไปตั้งความหวังมากนะครับก็แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ
โอเค
ขณะที่ ตัว DTAC หรือว่าตัว True รวมถึง InTouch แล้วก็ไทยคมเนี่ย ยังดูเหมือนกับรายได้ยังถดถอยลงนะครับจากไตรมาสก่อน นะผมเอารายได้เป็นที่ตั้งก่อนนะเพราะว่าถ้ารายได้ไม่มาเนี่ยกำไรก็จะไม่มา ดังนั้นเนี่ยเราให้ Advance เนี่ยเป็นตัวที่เริ่มเห็นโมเมนตัมขาบวกแต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ไตรมาส2พอเจอ wave 2ไปเนี่ยโอ้โหคือ year on year มันคงโตแหละไอ้ wave 3เข้าไปเนี่ย year on year มันคงโตเพราะปีที่แล้วมันปิดประเทศนะครับปีนี้หมายความว่าล็อกดาวน์นะครับปีนี้มันไม่ล็อกดาวน์ถึงแม้ว่าใครจะบอกว่าคล้ายๆล็อกดาวน์แต่มันไม่ได้ล็อกดาวน์ดังนั้นเนี่ยปีนี้ยังไงก็ยังดีกว่าปีที่แล้วมันก็จะมี year on year แต่ว่าผมอย่างที่ผมเรียนไปว่าผมให้ความสำคัญกับไตรมาสต่อไตรมาสมากกว่า ดังนั้นเนี่ยสรุปภาพของออร์แกนิกแล้วกันนะครับ การฟื้นตัวในเชิงออร์แกนิกเนี่ยหรือว่าเนื้อหาในเชิงออร์แกนิกเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับไม่ต่างกันจากตอนที่เรา downgrade sector มาตอนเดือนมกรา ที่ผ่านมาแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือภาพของ inorganic ก็คือการที่มี Gulf เข้ามาที่จะ take over ตัว InTouch เนี่ย ผมว่ามันเปลี่ยนโครงสร้างนะครับ ของอุตสาหกรรมไปพอสมควรถ้าทำสำเร็จ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะว่าจะผ่านกลต.ไหมจะผ่านผู้ถือหุ้นไหม Singtel จะทำอะไรไหมนะครับแต่สุดท้ายสมมติเรา assume ว่ามันสำเร็จแล้วกันนะผมคิดว่า กลุ่มส่วนตัวผมมองกลุ่มสื่อสารดีขึ้นถ้าดีลนี้สำเร็จเพราะเดิมที่ผ่านมาเนี่ย ดุลอำนาจของกลุ่มเนี่ยมันเอียงไปอยู่ฝั่งของบริษัทที่มีผู้ถือหุ้นไทยเยอะนะเพราะว่าการเมืองไม่ค่อยชอบบริษัทที่มีผู้ถือหุ้นต่างชาติ อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเรากำลังมองเห็นการเคลื่อนไหวของทางบริษัทรัฐวิสาหกิจอย่าง NT บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาตินะกำลังมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะซึ่งอันนี้เรามองว่าการที่ กราฟเข้ามาเป็นเจ้าของหรือเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่จะทำให้การโครงสร้างในการปรับรัฐบาลสามารถปรับโครงสร้างของธุรกิจโทรคมนาคมได้อย่างที่ตัวเองอยากได้ซึ่งเราคิดว่าดีสำหรับทุกภาคส่วนรวมถึงพวกหุ้นในตลาดด้วยนั้นเนี่ยเรามองว่าตรงนี้เป็นปัจจัยที่ มีน้ำหนักมากกว่าปัจจัยลบที่มันอยู่ในราคาไปแล้วนะครับแล้ววันนี้เนี่ยตลาดยังไม่ได้ให้ value ตรงนี้มากเท่าไหร่นั่นคือเหตุผลที่เรามีต้องยอมรับว่าเรามีมุมมองทางด้านบวกแต่ว่าในเชิง inorganic ที่ดีขึ้นก็กำลังทยอยปรับคำแนะนำของหุ้นแต่ละตัวขึ้นมานะครับล่าสุดเรามีการปรับ คำแนะนำของราคาเป้าหมายของ Advance นะครับจาก190ขึ้นมาเป็น202ยังเป็นซื้ออยู่แล้วนะครับแล้วก็ปรับคำแนะนำของ DTAC นะครับจากขายขึ้นมาเป็นถือก็ตอนนี้คือประมาณนี้ครับ
โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวเราลงมาทีละคำถามเลยครับเอาคำถามแรกก่อนมาที่ตัว Advance นะครับทำไม Advance เนี่ยรายได้โตอยู่ตัวเดียวครับ
ครับก็คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับจริงๆ ถ้าเราไม่เจอเวฟ ไตรมาส 4ทุกคนเริ่มเห็นการผงกตัวขึ้น ของตัวจำนวนลูกค้า นั่นคือหมายความว่า เศรษฐกิจสะท้อนว่าเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นไม่ว่าจะดีขึ้นจากเศรษฐกิจจริงๆหรือดีขึ้นจาก งบกระตุ้นที่รัฐบาลอัดเข้ามานะครับแต่คนมีกำลังซื้อมากขึ้นพอคนมีกำลังซื้อมากขึ้นไอการลดซิมที่เกิดขึ้นในช่วงไตรมาส 2กับไตรมาส 3ของปีที่แล้วเนี่ยก็เริ่มมีการเพิ่มซิมกลับมาโมเมนตัมต่อเนื่องมาถึงไตรมาส 1นะครับถึงแม้ว่าจะเริ่มเจอโควิดแต่โมเมนตัมมันยังมาจนในเดือนมกราครับเริ่มแผ่วเดือนกุมภามีนาก็เดี้ยงไปเลย Advance ในฐานะที่เป็น รายใหญ่สุดมีฐานลูกค้าเติมเงินมากสุดก็เลยได้รับประโยชน์จากตรงนี้มากสุด
โอเคนะครับแล้วพี่พิสุทธิ์ใช้คำว่าแรงหนุนปะทะแรงกดดันนี่คือสุดท้ายแล้วคือพี่พิสุทธิ์กำลังจะบอกว่าแรงหนุนชนะอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือต้องเรียนอย่างนี้ครับแรงกดดันเนี่ยยังอยู่เรื่องของการแข่งขันเรื่องของการลงทุนใน 5G ที่ยังไม่ให้ผลตอบแทนเรื่องของการประมูลคลื่นในอนาคตที่จะเกิดอันนี้ยังอยู่ครบเลยที่เรา downgrade หุ้นแต่แรงหนุนเนี่ยมันเพิ่งมาแรงปะทะแรงกดดันเนี่ยมันอยู่ในราคาอยู่แล้วแรงหนุนมันเพิ่งมาแล้วผมมองว่าผมให้น้ำหนักกับมันเยอะนะ
อืม ครับ อืม
บางท่านอาจจะไม่ให้น้ำหนักนะว่าเอ้ยมันก็ไม่มีอะไรแต่ส่วนตัวผมให้น้ำหนักแล้วผมมองเป็นประเด็นบวก
โอเคนะครับอ่ะคำถามถัดมาครับมาที่ตัว DTAC บ้างครับพี่พิสุทธิ์ DTAC เห็นพี่พิสุทธิ์มีการอัปเกรด recommendation นะครับเชิญนิดนึงครับ
คือ DTAC ก็ต้องยอมรับว่าหุ้นก็ลงไปกองอยู่ข้างล่างตั้งแต่เรา downgrade เขาจากซื้อเป็นขายตอนช่วงมกราที่ผ่านมานะครับ เรามองว่าหุ้นเนี่ยค่อนข้าง laggard แล้วก็ ไม่ได้ build in ความคาดหวังอะไรนะครับจริงๆเราก็ไม่ได้ชอบ DTAC นะครับคือหมายความว่าใน3ตัวเนี่ยเราก็ชอบ DTAC น้อยสุด เพราะว่าเขายังไม่มี 5G ที่แข็งแกร่งพอเรามองว่า 5G คือสำคัญแม้ว่าจะไม่ได้สำคัญมากในเชิงของเนื้อหาสาระแต่สำคัญในเชิงของแบรนด์นะครับซึ่งต้องยอมรับว่าธุรกิจมือถือมันซื้อขายด้วยของเรื่องของแบรนด์เรื่องของ perception นะครับ DTAC ยังขาดตรงนั้นนะครับแต่สิ่งที่ผมมองไปข้ามช็อตไปนะครับก็คือเราให้น้ำหนักเรื่องของตัวการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมหลังจากที่กราฟเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ หรือพูดอีกมุมหนึ่งก็คือ InTouch กลายเป็นบริษัทไทยนะครับเรามองถึงเรื่องของการที่รัฐบาลจะต้องพยายามที่จะทำให้บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติเนี่ยไม่เป็นบริษัทเหมือนสายการบินแห่งชาตินะครับดังนั้นมันต้องมีการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมซึ่ง DTAC ที่เป็นหนึ่งในผู้เล่นในอุตสาหกรรมเนี่ยจะได้รับประโยชน์ด้วยเรามองไปไกลถึงขนาดนั้นเลยดังนั้นเนี่ยเรามองว่าตรงนี้ไปเนี่ยโอกาสที่ DTAC จะ แย่ย่ำแย่ไปมากกว่านี้เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับนั่นคือประเด็นที่สำคัญประเด็นที่สำคัญอันที่2ก็คือ ผมว่า DTAC ก็อาจจะโชคดีแบบระดับหนึ่งที่ว่าไอ้ 5G ที่มันเกิดเนี่ยมันไปเกิดในช่วงสภาวะเศรษฐกิจที่มันไม่ดีดังนั้นพอ 5G ที่มันเกิดในสภาวะเศรษฐกิจที่มันไม่ดีแล้ว DTAC ไม่มี 5G เนี่ยความสูญเสียที่เกิดขึ้นมันก็เลยไม่เยอะอย่างที่ควรจะเป็นนะลองคิดดูถ้าปีนี้เศรษฐกิจโต
อืม
4-5% เนี่ยโอ้โหและ DTAC ไม่มี 5G เนี่ยผมว่าลูกค้า DTAC ที่เป็น High Value Customer เนี่ยย้ายกันพอสมควรนะแต่พออย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคนมันไม่มีกำลังซื้อมากเท่าไหร่ไอ้คนรวยๆมันก็ซื้อไปแหละแต่คนฐานใหญ่ของประเทศเนี่ยกำลังซื้อมันหายเขาก็ประหยัดค่าใช้จ่ายงั้นการเปลี่ยนมือถือเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบฟู่ฟ้าอย่างที่ควรจะเป็น
อืม โอเคนะครับอ่ะแล้วอย่างนี้คืออันนี้คือตัว DTAC นะครับอ่ะเดี๋ยวลอง True นิดนึงครับก่อนที่เราจะสรุป
ครับตัว True เนี่ยถ้ามองผิวเผินเนี่ยดีลของ Gulf กับไทย InTouch เนี่ยอาจจะดีกับ True น้อยนะครับเพราะว่าอันที่หนึ่งเลยเนี่ยเดิมเนี่ยTrue ค่อนข้างจะมีเป็นคนถือครองดุลอำนาจนะครับกับภาครัฐในกลุ่มนะครับเพราะว่าการมี CP Group นะครับอยู่ข้างหลังการที่ Gulf เข้ามาเป็นถ้า Gulf สามารถเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ InTouch ได้เนี่ยก็จะมีคนเข้ามาถ่วงดุลอำนาจ
อืม
ดังนั้นเนี่ย True ก็จะเหมือนกับจะแข็งแกร่งน้อยลงเชิงเปรียบเทียบอันที่สองเนี่ยไอตัวการตั้งบริษัท โครงสร้างพื้นฐานแห่งชาติเนี่ยโครงการนี้เนี่ย True อาจจะได้ประโยชน์น้อยกว่า Advance กับ DTAC เพราะต้องเรียนว่า True เนี่ยพวกสินทรัพย์หลักสินทรัพย์หนักของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสาหรือสายเนี่ยเขาได้ขายไปให้กอง DIF หมดแล้วนะไม่ต่างกับ Advance กับ DTAC ซึ่งยังถือพวกโครงสร้างเสาโครงสร้างสายอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นโอกาสของ Advance กับ DTAC มากกว่าของ True นะแต่
โอ
ทำไมเราถึงไม่downgrade
อืม
True เป็นขายนะทั้งที่ดูเหมือนว่าตำแหน่งทางการแข่งขันมันจะดูแย่ลงเพราะว่าเรามองว่า กลุ่มทุนบ้านเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่มักจะไม่ทำสงครามราคาซึ่งกันและกัน มักจะเกลียเสียกันแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างสันติ
ครับ
นะครับอันนี้คือข้อสังเกตของเราแล้วกันอาจจะผิดหรืออาจจะถูกอันนี้
อืม
ก็ดีเบตกันได้นะครับแต่เรามองว่า
ภายใต้ผู้บริหารท่านใหม่ที่เป็นคนไทยด้วยกัน
ก็ ใช่ไหมก็จะคุยกันนะก็ยังที่เราเห็นข่าวซึ่งก็ไม่รู้ว่าเราก็ไม่ไปนั่งอยู่ตรงนั้นเราก็ไม่รู้เขาคุยอะไรกันนะครับว่าเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะก็อันนี้ก็น่าจะมองถึงว่ามองไปในอนาคตเนี่ย
ครับ
การร่วมมือกันการที่จะแบ่งโซนกัน แบ่งอาณาเขตกันเนี่ยก็น่าจะเห็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนดังนั้นเนี่ยดีกับอุตสาหกรรมโดยรวมนะถามว่าแล้ว DTAC มันจะมีที่ยืนในสังคมไหมนะครับคำตอบคือมีนะครับผมว่าถ้ามองกันในแง่ของทางยุทธศาสตร์เนี่ยเขาไม่อยากให้ DTAC หายไป
อืม
เพราะการทำให้
อืม
DTAC หายไปเนี่ยมันคือทำให้ตลาดเนี่ยมันหดตัวลงคือมัน นะ consolidate นะครับซึ่งในมุมนึงก็ดีแต่ในมุมเรื่องของภาคสังคมภาคประชาชนเนี่ยมันเปิดช่องว่างนะให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเข้ามา attack นะครับเรื่องการเปิดเสรีอีกรอบหนึ่งดังนั้นการมี3รายแล้วก็ไอ้รายที่3ดูแบบ ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรนะปล่อยให้มันอยู่ไปอย่างนั้นเนี่ยแต่เขาก็มี value นะแต่ว่าไม่ได้มาแบบโดดเด่นเท่ากับอีก2รายใหญ่ถูกครอบงำด้วยกลุ่มทุนไทยเนี่ยผมว่ามันก็เป็นโครงสร้างที่ดีสำหรับกลุ่มทุนไทยทั้งสองกลุ่ม
โอเคนะครับทิ้งท้ายตัวสุดท้ายครับพี่พิสุทธิ์ไทยคมครับ
ไทยคมเนี่ยก็โอ้โหหุ้นก็วีดวาร์ดน่าดูนะครับ
สนใจรายย่อย
ผมก็ ใช่ครับซึ่งผมก็พยายามทำความเข้าใจนะว่ามีความคาดหวังอะไรกันนะครับผมมี2ประเด็นหลักๆเลยนะครับก็คือว่าหุ้นค่อนข้างแพงนะครับวันนี้หุ้นเทรดอยู่ประมาณ70เท่า PE ปี 2021 ปี 2022 เนี่ยผมไม่ได้คิดว่า earning จะสามารถจะแบบ double ขึ้นไปจะทำให้ PE ลงมาเหลือ30เท่าหรือ20เท่าเป็นไปได้ยากถึงแม้ว่าจะมีการปรับโครงสร้างจะมีการเปลี่ยนจากสัมปทานเป็นใบอนุญาตดังนั้นเนี่ยถ้าใครซื้อตรงนี้ไปก็ต้องยอมรับว่าเรากำลังอยู่บนหุ้นเหมือนหุ้น tech อะนะ ก็หวังว่ามันจะเป็นหุ้น tech จริงคนบอกว่าเนี่ยมันต้องเทรดโอ้ย70เท่ายังต่ำกว่าเทสลาอยู่เลยนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะให้น้ำหนักละกันนะผมไม่ไปคอมเมนต์แต่ส่วนตัวผมเนี่ยเรามีหุ้นที่กระแสเงินสดที่เห็นชัดเจนแล้วก็ราคายังไม่แพงอยู่พอสมควรทำไมถึงไม่มาเล่นหุ้นแบบนั้นนะครับอันที่หนึ่ง
อืม
อันที่สองเนี่ยผมมองว่าจริงๆถ้าเราจะเล่นเรื่องกราฟจริงๆ Advance เองก็เป็นตัวที่ยังน่าสนใจอยู่ นะครับเพราะว่าราคาหุ้นก็ยังต่ำกว่าราคา tender offer ไม่ใช่ราคาที่เขาเสนอซื้อนะแต่เป็นราคา imply ที่เราคิดจากตัว
InTouch
InTouch ขึ้นมานะครับอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็มี dividend ที่ชัดเจนมีกระแสรายได้มีกระแสเงินสดที่ชัดเจนนะผมมองว่า
ครับ
ตัว Advance เองยังเป็นตัวที่น่าสนใจมากกว่าครับ
โอเคอย่างนี้ผมสรุปอย่างนี้ถูกไหมครับพี่พิสุทธิ์คือหนึ่งเลยเนี่ยไทยคมคือผมว่าตอนนี้เราประเมินว่าความคาดหวังเนี่ยอาจจะสะท้อนไปในราคาแล้วอาจจะมีความเสี่ยงสูงที่อาจจะไม่ดีสองตัว
อือฮึ อืม
True อาจจะรอดูก่อนแล้วก็อาจจะได้ประโยชน์ค่อนข้างน้อยจากดีลนี้นะครับสามเนี่ย
อืม
InTouch ถึงแม้ว่าเราจะยังคงมองเชิงบวกแต่ราคามันก็ใกล้กับ tender ทำให้ความน่าสนใจลดลง
อืม อืม
4เนี่ยคือตัว Advance เนี่ยก็อาจจะมีเป็นผู้ได้เป็นผู้เล่นที่อาจจะได้ประโยชน์ทางอ้อมนะครับแล้วก็อาจจะมีการลุ้นปันผลพิเศษที่จะมีการเพิ่มขึ้นมาได้
อือฮึ ครับ
ภาพรวมเป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
โอเคอันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับคุณจะเป็นแบบ risk averse risk lover ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวยังไงอันนี้เราก็วิเคราะห์เห็นภาพประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางพี่พิสุทธิ์มากครับ
ครับขอบคุณครับ